ฮะฮัชิว ฮะฮะฮัชิว เฮ้ย โอ้ยไงล่ะ อ่ะฮะ ฮะฮัชิว อ่ะลุกขึ้นเร็วๆฮะฮะ ฮัชิว ฮะฮัชิว ฮัชิว ฮัชิว ฮะฮะฮัชิว น่ะ ฮะฮะ ฮัชิว ฮะฮะ จ้ากังหันลมฮะฮะฮัชิวอย่านอนนะ ไหนฮ่าฮ่าก่อน ฮะโอ้ยสกปรก นาน ฮะฮะ ฮัชิว ปักขึ้นมาโอ้ยสกปรกไม่เอาค่ะไม่เอาลุกขึ้น มานี่ ฮะฮะฮัชิว แฮล แฮลนี่ สกปรก อี เดี๋ยวแม่พาเข้าบ้านนะ ไปนั่งนู้นปะ แพลว ไปนั่งตรงหินลุกขึ้น ไปนั่งตรงหินนู่นไป นั่งตรงหิน ไปโอ้ตูด ไปไปนั่งนู้นไป โอ้ นั่งมันตะกบอีกมานี่ ไปนั่งนู้นแพลว น่ะ นั่น เอาเอา <laughs> แอะ ฮะฮะฮัชิว ฮะฮะอย่านั่ง ลุกขึ้นไม่ให้ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เร็วเร็ว ฮะฮะฮัชิว ผีตาโบผีตาโบแล้วแพลวลุกขึ้น ผีตาโบมา แพลว ฝนตกแล้วฝนตก เร็วเร็ว เอาเอาลุกไม่ขึ้นเอาเอาเอาลุกไม่ได้ขึ้นลุกไม่ขึ้นเอา ทำอะไรอะ ฝนตก เฮ้อ ฝนตก เฮ้อ เฮ้อ อันนั้นนั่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 น อ่ะฝนตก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  <laughs> นู่นใคร เขาแค้วทุกใคร ใครอยู่ตรงนั้น ไปดูซิใครอะ เรียกดิ เอา <laughs> เรียกร้องความสนใจ ต้องนั่งแมะลงกันสั่นเลย